นี่ชีวิตแม่งเศร้าอ่ะเขาจากผมไปอีกแล้วอ่ะผมผิดอะไรวะไอ้เหี้ยรถผมก็มีแล้วมันก็ไม่ได้แย่นะแต่เขาก็เขาเขาบอกเขาไม่ชอบเขาบอกมันบูรูทั่งเกินไปแม่งเศร้าอะ
เอ็งอยากออกรถใหม่ไหมล่ะ ถ้าเอ็งอยากออกรถใหม่ เดี๋ยวพี่พาไปดูรถสนใจไหม
พี่พาผมไปดูที่ไหนแล้วรถคันนี้มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกพี่หรือพี่มีที่ที่ดีกว่าพี่พาผมไปดูเลยดีกว่าไหม
ได้จัดไป เดี๋ยวพี่นำทางเองไป ไปเลยนม
ไอ้
เนี่ย เอ็งดูดิ รถมีตั้งมากมาย มีเป็นร้อยคัน ใหม่ๆให้มึงเลือก ชุดแต่งเต็มแน่นเอียด อยากได้คันไหน จิ้มอะไรน้องชาย
เออมันก็สวยนะแต่ว่าผมจะเอาเงินไหนดาวอ่ะน่าจะดาวแพงมากเลยนะรถสวยๆแต่งเต็มแบบเนี้ย
เอาเป็นว่าเอ็งเลือกคันให้ได้ก่อน
เอ้ยผมชอบคันนี้คันนี้โอเคเลย
คันนี้เหรอ
โอ้พี่แต่ว่ามันสวยขนาดนี้เขาแต่งเต็มมาให้ขนาดนี้ค่าดาวค่างวดก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะพี่
เดี๋ยวนี้ขอแค่มีข้าวเนี่ยก็มาแลกเงินดาวได้แล้ว เนี่ย เอาข้าวมาแลกกับเรา ที่โชคคูณโชคอุดร เอ็งอยากได้กี่คัน เอาไปเลย
ฮะโอ้ทำไมง่ายขนาดนั้นงั้นผมจับเลยไปเหมาเรากันเลย